สวัสดีเพื่อนชาว Step Geek ด้วยนะจ๊ะวันนี้นดุดก็ยังอยู่กับการ review ด้วยมือเหมือนเดิมฮะเพราะเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมานะฮะอย่างที่แจ้งให้ทราบ ตัวที่อยู่ในมือเนี่ยคือ Ainol ax1 ฮะ นี่น่าจะเป็น tablet ที่รู้สึกว่าราคาถูกและคุ้มค่ามากฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง นะครับท่านผู้ชม นี่คือฝาหลังฮะพอแกะออกมาปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นซิมการ์ดใส่ได้สองอันฮะซึ่งนันดูใส่ไปแล้วหนึ่งอันนะฮะส่วนตรงนี้เป็นที่ใส่ เอส ดี card สิบตรงนี้นะจ๊ะก็เสียบแล้วไม่เผยออกมานะ สบายๆฮะแล้วก็ลำโพงทางนี้ นะฮะเยี่ยมมากๆโทรศัพท์ได้ด้วยนะอันเนี้ยเพราะว่ามันมี earpiece ฮะเดี๋ยวจะให้ดู earpiece กันแล้วเดี๋ยวค่อยประกอบแล้วกันฮะ review แบบนี้แหละฮะเนี่ยฮะ earpiece ตัวนี้ฮะ ก็จะแบบสามารถที่จะคุยโทรศัพท์ได้เลยนะฮะแนบหูไปเลยฮะโอ้โหเอ้ยไม่จริงหรอกใครจะเป็นแนบหูอย่างนั้นกันนาดุดแนบมาแล้วฮะไม่ธรรมดาใช่ไหมล่ะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีประสิทธิภาพสูงยังไงบ้างฮะตัวนี้ใช้ ซี พี ยู ตัวใหม่ฮะเอาล่ะเดี๋ยวไปอ่านสเปคกันเลยดีกว่าว่าสเปคคืออะไรบ้างไปโอเคฮะสถาปัตยกรรมเป็น เอ็ม ที แปดสามแปดเก้าครับก็จะเป็นสถาปัตยกรรมที่คล้ายๆกับตัวของ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เอ็ม ที เค หกห้าแปดเก้าฮะคล้ายๆกันนะฮะ ความละเอียดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบ ดี พี ไอ ฮะตัวนี้แล้วก็จอนั่นก็เป็นแบบ คิว เอช ดี นะโอ้ยผู้พร่ำนำเพลงอ่านสเปคไม่เป็นหรอกช่างมันฮะอย่าไปดูมันฮะนะดูดบอกเลยฮะอย่าไปดูมันฮะมาดูกันดีกว่าว่า ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยมันเป็น ซี พี ยู รหัสใหม่เนี่ยมันมีการใช้งานที่ดูแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเอาล่ะเราเริ่มจากการเปิดเว็บก่อนเลยแล้วกันเนาะ นี่คือเว็บที่นี่ ดอท คอม ฮะเว็บนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะกินทรัพยากรเครื่องพอสมควรนะแต่ก็ยังทำได้สบายฮะ เหมือนซีรีส์ตัวเอ่อ ซี พี ยู ตัวนี้เหมือน Lenovo จะเอาไปใส่ของตัวเองเหมือนกันนะฮะในรุ่นอันสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ฮะคร่าวๆคุ้นๆอยู่ครับ เนี่ยฮะก็ลื่นฮะ มันก็ยังทำอยู่ในมาตรฐานเดียวกับ เอ็ม ที เค หกห้าแปดเก้านั่นแหละฮะอยู่ในมาตรฐานเดียวกันเลย เนี่ยสบายฮะปึ๊บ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 ลื่นปึ๊บปึ๊บนะฮะ อ่ะเรื่องเล่นเว็บผ่านไปฮะก็ตามสูตรของ เอ็ม ที เค ที่สำคัญคือเป็น เอ็ม ที เค แล้วมันประหยัดแบตนี่สิเจ๋งจริงๆฮะเอาล่ะความพิเศษตัวนี้คืออะไรฮะนอกจากไอ้เรื่องเล่นเว็บปึ๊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 บไปมาเมื่อกี้นะฮะก็คือเรื่องของการใช้ จี พี เอส ฮะทุกท่าน จี พี เอส ตัวนี้จะติด จี พี เอส มาให้ในตัวฮะโดยที่เราจะต้องไปใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า จี พี เอส Fix ก่อนนะฮะโดยที่เราจะเปิดดาวเทียม จี พี เอส นะฮะเราก็จะ fix กันดังนั้นเดี๋ยวเรายกยอดเรื่องของการ fix จี พี เอส ไปที่เอ่อ เขาเรียกว่าไงนะ ไว้ที่แบบ เดี๋ยวเรายกยอดการ review จี พี เอส ไป แบบว่าอีกตอนหนึ่งเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราขอโหลดตัวอื่นก่อนละกันนะฮะ ตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถใช้กับโปรแกรมนำทางพวก Sygic พวก iGo ได้สบายฮะนั้นทำให้มันสบายมากๆในการที่คุณจะสามารถที่จะใช้ โปรแกรมนำทางนะครับเหมาะมากฮะเหมาะจริงๆกับการที่คุณเอาไปติดอยู่บนรถแล้วก็แบบให้มันเป็น จี พี เอส ไปนะแล้วคุณยังสามารถเล่นเน็ตไปได้ด้วยนะให้คุณพ่อคุณแม่คุณลูกเนี่ยดูวิดีโอไปได้ด้วยนะฮะนี่คุณติดอยู่บนรถนึกภาพไหมครับติดไว้ติดแบบเอา car holder หรือไอ้นี่ก็ได้ฮะติดไว้เงี้ยแหมะเอาไว้สวยมากๆฮะแล้วก็ยังสามารถที่จะ นำไปถ่ายเป็นกล้องฮะเดี๋ยวนี้เนี่ย เห็นว่าทุกคนโดนตำรวจจราจรเรียกกันบ่อยฮะบางทีมีหลักฐานบ้างไม่มีหลักฐานบ้างเอานี่เลยฮะกล้องมันฮะ นี่ฮะเอากล้องเนี่ยอัดวิดีโอแล้วขับรถไปเลยฮะ เป็น จี พี เอส ไปด้วยอัดวิดีโอไปได้ด้วยเจ๋งจริงๆฮะตรงนี้อยากอัดวิดีโอคุณกดฮะอยากใช้ จี พี เอส คุณกดเจ๋งจริงๆฮะต้องบอกเลยว่าคุณภาพกล้องอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะเอาละอย่าไปเสียเวลาครับไปดูคุณภาพกล้องกันเลยดีกว่าป่ะ หลังจากที่เราดูคุณภาพกล้องเสร็จไปแล้วฮะอย่าเสียเวลาอีกแล้วฮะเราไปดูเรื่องของการเล่นเกมเลยดีกว่าเราจะเริ่มจาก Nova สามฮะเป็นเกมที่ทุกคนนั้นคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะต้องดีมันจะต้องเยี่ยมฮะซึ่งแน่นอนว่า มันเยี่ยมฮะมันเยี่ยมมากฮะ ตัวเราเองก็ยังตกใจว่าเฮ้ยทำได้ดีจังนะฮะแต่ว่าตัวนี้มันจะโหลดนานหนึ่งนะพวกตระกูล ซี พี ยู เอ็ม ที เค เนี่ยเวลาโหลดเกม Nova สามเนี่ยโหลดนานนานฮะ แต่เวลาเล่นก็เล่นลื่นดีนะแต่โหลดนานนานฮะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันจะเล่น Nova สามเป็นไงบ้างฮะ นี่คือหน้าจอต้องมองตรงๆนิดนึงเพราะว่า มัน หน้าจอมุมมองมันแคบมากฮะดูจากในวิดีโอเนี่ย น่าจะไม่ค่อยเห็นแต่ของจริงอ่ะมันจะมีแสงวาวเข้ามาฮะ คือหน้าจอแคบมากฮะ คือจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เครื่องนี้มันดีทุกอย่างเลยฮะมันมาเสียงเนี่ยจริงๆหน้าจอแคบไปหน่อยคือ มุมมองหน้าจอมันจะมีแสงวาวเข้ามา นี่ฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นยังเห็นยังเอออย่างเงี้ยฮะมันเป็นอย่างเงี้ยฮะ คือมันก็เลยแบบดูแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออเห็นไหมเนี่ยฮะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยฮะก็คือมุมมองมันค่อนข้างจะแคบฮะแต่ว่าเล่นได้นะไม่ต้องเป็นห่วง เล่นได้แน่นอนฮะตอนนี้นันดูก็โดนยิงใหญ่เลยฮะ นี่ก็ยิงจังเลยฮะ ยิงมันยิงมัน ตายฮะนันดูกำลังจะตายในไม่ช้าฮะมันอยู่ไหนวะ นะครับคือมันเล่นได้ลื่นๆอยู่แล้วฮะ แต่มันจะลื่นไม่เท่าพวก Snapdragon อยู่แล้วนะฮะมันคงไปไปไม่ได้แล้วแต่ว่าภาพโดยรวมคือมันเล่นได้ นะฮะ สึกกระสุนนั้นดูจะหมดนะครับแหม พังฮะ ยิงเข้าไปฮะกระสุนหมดช่างมันฮะ แล้วทำไงฮะ ตายฮะนดุดตายแน่ๆฮะ ยิงฮะยิงไม่โดนด้วยฮะ อ่ะเอาว่ามันเล่นได้แล้วกันฮะทำให้ดูเฉยว่าเล่นได้นะฮะจะได้ทุกคนจะได้รู้ว่าเอ้ยมันเล่นได้จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยฮะ ตูมไปฮะไส้แตกไปนะฮะ เอาละทุกคนคงจะเห็นแล้วว่ามันเล่นได้ฮะสบายมาก จากจากนะฮะก็อย่างที่บอกเล่นผ่านกล้องฮะยังทำหน้างงๆอยู่ฮะบางทีมันเกินอาจจะหลุดเฟรมไปบ้างนะฮะ ก็ถ้าโนวาสามเล่นได้เนี่ยก็คือเรื่องของการเล่นเกมไม่มีปัญหาแต่ที่บอกว่าเรื่องของมุมมองที่มันแคบเนี่ยฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นแสงว่าเข้ามาไหมอย่างเงี้ยฮะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ เรื่องมันเศร้าฮะคืออ่ะอย่างสมมุติเราเราหยิบ ไอ คิว เอ็กซ์ สองเนี่ยสมมุติเราถือมุมเดียวกันเลยนะสมมุตินะฮะเราถือมุมเดียวกันเลยนะอย่างเงี้ย มันจะไม่เป็นเห็นไหม อืมเนี่ยถ้าเกิดว่าหลายๆคนอาจจะดูไม่ออกฮะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะตอนแรกเป็นสีดำๆก็มีเหมือนมีเงาขึ้นมาไหมฮะแต่ ไอ คิว เอ็กซ์ มันจะไม่เป็นฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ ก็นี่คือเรื่องของข้อเสียของมันเลยฮะก็คือจอมันไม่ค่อย work เท่าไหร่อะฮะเรื่องกล้องดูแล้วเรื่องเกมดูแล้วเรื่องเล่นเว็บดูแล้วฮะนั่นก็คือ เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วนะฮะสำหรับตัวนี้ก็ เรื่องลำโพงก็ถือว่าใช้ได้สำหรับตัวของ Ainol นะฮะสำหรับใครที่อยากจะได้ tablet ที่ เอ่อใส่ได้สองซิมฮะซึ่งนดุดก็ลืมปิดไอ้นี้ทุกทีเลยฮะแหมปิดแล้วก็สวยดีนะฮะอึ๊บเงียบเงียบ นี่ฮะอ่ะปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยฮะหรือว่าจะนำไปถ่ายรูปฮะหรือว่าจะนำไปใช้งานทั่วไปคืออยากได้ทั้ง tablet แล้วก็มือถือเครื่องเดียวคือหน้าจอเนี่ยน่าจะเกรดเดียวกับพวก ไอ คิว ห้าจุดหนึ่ง ฮะที่หน้าจอมันแบบสีอย่างเงี้ยฮะ แล้วถ้าใครไม่ซีเรียสมากก็ถือว่าโอเคว่า ห้าจุดหนึ่ง เขาก็ขายได้นะของเขาเรื่อยๆนะฮะดังนั้นไอ้ตัวนี้คิดว่าคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องจอมากมายนักเนี่ยคงจะชอบน่าดูเลยทีเดียวฮะข้อเสียของมันก็คือมีอยู่สองอย่างฮะคือหน้าจอมัน ไม่ค่อย work เท่าไหร่กับกล้องมันโฟกัสยากสองอย่างฮะที่เหลือก็คือ ไม่มีปัญหาอะไร สุดยอดมากๆเครื่องเร็วแรงเสถียรฮะเนี่ยนดุดเสียบซิมไปฮะสัญญาณโทรศัพท์ขึ้นเห็นไหมครับใช้ได้สบายมากๆขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะติดตามนดุดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช stepgeektv ฮะหรือว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท stepgeektv ดอท คอม ฮะ lifeisgadget at gmail dot com นะครับ Instagram แล้วก็ Twitter ที่ at stepgeek นะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า